สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับพี่หลามที่ บ่อตานะครับวันนี้เรามาลงขันกันนะครับแล้วก็เป็นแมตช์เล็กๆที่ที่อบอุ่นนะครับ พี่น้องหลายๆคนก็ จะเป็นที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ดีโดยโดยเฉพาะคนนี้ครับ ผมจับฉลากทีไรนะครับก็อยู่กับเขาตลอดเลย
สวัสดีครับ
<laughs> นี่น้าเหนือนะครับทีมงานหลิว
ลายพราง
หลิวลายพรางครับอ่าสังกัดของน้าอ้นนะครับนี่น้าอ้นส่งมาเชือดผมนะครับ <laughs> แล้วก็ แล้วก็อันนี้นะครับอ่าอ่าอันนี้ครับพี่อันนี้จากทีมงานอะไรเนาะครับเดี๋ยวฝากติดตามช่อง YouTube ของพี่หลามด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ครับอ่าครับ อ่า อันนี้มาจากไหนครับ อันนี้มา
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
สายสาย
ครับ
โอ้ใส่เสื้อพี่หลามครับวันนี้ครับอ่าครับ ก็นี่ครับสวัสดีครับอันนี้จาก ทีมงานไหนครับ
กินตักครับ
อ่าเป็นปากนะครับ
ของแจกอย่างนี้
ว้าย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นแมตช์อะไรครับพี่
โอ้ยแม่ไอ้ ลงขันไอ้
กินหมู
กินหมูกันเฉยๆครับ
อ่าไงอีกครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้วันนี้เรามากินอะไรครับอยู่นี่มากินหมูใช่ไหม
มันเป็นมันเป็นหัวอาหารหัวอาหารหมู
หวานหมูครับวันนี้อ่านะครับบ่อตานะครับพี่น้องเราทุกคนนะครับ อ่าอันนี้ครับปาอ๋องครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้จะมากินอะไรบ้างครับ
เออมากินแห้วครับ
ปาอ๋องของเรานะครับเนี่ย
แค่ร่วมสนุก
เลี้ยวอะไรนะครับ
นิ้วเปล่าๆนี่แหละครับ
เลี้ยวเปล่าๆครับ สวัสดีครับพี่อันนี้จากทีมงาน
ดีครับ
จากทีมงานอะไรนะครับ
ผมโกชันซ่าครับ
โกซันซ่านะครับนโกนะครับอ่า
เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกครับมามาเชือดเขาหรือมาให้เขาเชือดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้จาก
เอ่อบ่อตางานี่ครับ
บ่อตาอานะครับ อันนี้อันนี้เราไม่ต้องสัมภาษณ์หรือเปล่าครับนี่เจ้าของบ่อตาอา ซ้อมทุกวันครับป่า นี่ครับมาดูครับไอเกตเป็นปักเหมือนเดิมครับคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
อะไร
เดี๋ยวนะครับสัมภาษณ์คนนี้ก่อนครับอันอันนี้ใครเนาะอันนี้ใคร
มือหนึ่งครับมือหนึ่ง
มือ
มือหนึ่งของอุบลครับมือหนึ่งอุบลครับผม
เล็กนะครับเดี๋ยวอ่าเล็กก็มีช่องกำลัง ลงช่อง YouTube อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับกำลังครับ
แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตาม
ฝากติดตามมันนะครับ
อ่าช่องชื่อช่องอะไรครับ
อันนี้ ยังจำไม่ได้
จำไม่ได้ ช่องของพี่เล็กนะครับผมแอบเข้าไปดูอยู่นะครับ
ครับผม
ครับกดติดตามไว้แล้วด้วยพี่
ครับผมครับผม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้จากทีมงาน
ผมมาจากอุบลครับ
จากอุบลนะครับ
เวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
หรือไม่มีชื่อครับ
ยังไม่มีชื่อครับ
ไปหนึ่งนาทีแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้หลิว
มาจากอุบลเหมือนกัน
อุบลนะครับอุบลสายดีเยอะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาสัมภาษณ์ตอนที่ได้ได้ปลากันนะครับ
นะครับ
อ่ะแล้วก็ไปดูกัน
ไซรองหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งห้า
วันนี้ไม่ไม่ทราบว่าพี่หลามจะได้ช่องหรือเปล่านะครับ เป็นแมตช์ขำๆครับเป็นแมตช์ห้าพันแล้วก็เดี๋ยวมาดูพี่น้องเราตกปลากันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มาแล้วนะคะปลาตัวแรกสำหรับแมตช์นี้
เข็มเข็มเลยเนาะ
นี่นะคะ
ศูนย์จุดเก้าสามครับ ปลาอึ่งศูนย์เก้าห้าครับ ไซเอกหนึ่งศูนย์ศูนย์
ดูกันนะคะว่า
ครับ
ปลาตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะปลาตัวแรกในแมตช์นี้ของเรา ตอนนี้ตากล้องวิ่งไม่ทันนะคะ ปลาตัวแรกเรานะคะหนึ่งจุด
สามสี่นะครับ
มาอีกแล้วนะคะ ตัวที่สองเรานะคะ ตัวที่สองมาแล้วนะคะ
นะครับ หนึ่งจุดศูนย์สามครับ ศูนย์สาม
บรรยากาศบ่อนะคะ วันนี้ อากาศกำลังดีนะคะ
เป็นน้ำปลาไซรองนะครับ
เราจะไม่เดินไปนะคะ เราจะรอฟังรายงานผลอยู่นี่นะคะ มาแล้วนะคะพี่กี้ตัวที่สองแล้วเหมือนกันนะคะ
หนึ่งจุดสามสองครับ ยังไม่มีครับพี่
มาแล้วนะคะพี่กี้เรา ตัวที่สองเหมือนกันนะคะวันนี้
วันนี้พูด อุ้ยเบิ่มเลย
ปลาเก้าบนเนี่ยพี่กี้จะวะ
ปลาใหม่ครับ
ปลาใหม่
เลยครับระเบิดขึ้นเลยครับ
นี่ก็ตัวใหญ่
พูด
สามสองครับ
หนึ่งจุดสามสองนะคะตัวนี้ ปลาใส่พุ่นไง
ปวดแล้วปวดแล้ว ปวดแท้
ตัวที่สามมาแล้วนะคะ เข้าปากหรือเปล่ารอชมนะคะ คิดว่าถึงสี่ไหม
ตัดช่างปลาครับ
ไปแล้วนะคะ ปลาตัวที่สามของเราวันนี้ เป็นยังไงคะ ตั้งแต่วิ่งมาเข้าช่องกับเขาหรือยังคะ
หอบครับ หอบมาก
ตัดช่างปลาพี่พี่โกช่อนซ่านะครับ
มาอีกแล้วนะคะพี่กี้ วันนี้เรามาทีมงานเรามาสองสายนะคะ แต่เรามาสี่คนเนาะพี่โก้
ครับ
ว่ามันสมควรนี้เลย
เตือนไซส์อีกตัวนี้
เออกุญแจรถโอ้ เก็บของ
หนึ่งจุดสองเก้า
ปลาเท่าไหร่พี่กี้นี่ปลาสามบ่
หนึ่งสาม
อ๋อปลา
ลองดู
เออก็ลองไปดูเพื่อ
เล็กกว่าเดิมอีก
เพื่อมันสองศูนย์ <laughs> บัตรด้วยค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด
มาอีกแล้วนะคะ ตัวที่สี่วันนี้ ไซส์สวยอยู่แล้วนะคะ ตัวที่ห้าหลุดจ้อย
เก้าสี่นะครับ
มาแล้วนะคะตัวที่หกเราตัวนี้สวยมากนะคะหนึ่งปลาหนึ่งจุดสองศูนย์นี่เห็นดิ
จุดเก้าสี่ ขอบัตรด้วยครับขอครับ ชั่วโมงแรก
ว่าวเอาอยากได้ยังว่าวเอา ตัวที่เท่าไหร่หาได้เนาะตัวนี้ ตัวที่ห้าแล้วนะคะ เรามาดูกันวันนี้ จะได้ปลากี่ตัวนะคะ บัตร
หนึ่งจุดสองหกครับหนึ่งจุดสองหก
เป็นยังไงคะตัวนี้หนึ่งจุดสองศูนย์อย่างที่ว่าไหมคะ
ไม่มีอะไร
วันนี้ขึ้นมานำ วี ไอ พี เช้าแล้วนะคะ สำหรับปลาตัวที่ หารหกก่อ หกนะคะ
ขึ้นเลยครับ สามสาว
มาแล้วนะคะพี่กี้เรา ตัวนี้ไซส์สวยมากนะคะ ปลาไซส์เอกเหมือนเด้ ว้าวเอานะพี่โก
สีตัวนี้
สวยเด้ตัวนี้ หนูว่ามีช่องอ่ะ
กำลังมัดนั่งมัดเบ็ดให้ปากี้อยู่ครับ
นี่นะคะ โค้ด อันนี้เทรนเนอร์เรา
กดตัว
มาจากไกลนะคะ สั่งมาจากจีน <laughs> ใช่ไหมพี่โก
โอ้ย
สวายเข่าของเราเนี่ย ตัวนี้ คางแดงมาเลยนะคะตัวนี้ มาแล้วครับพี่กี้เราก็ ลองดูก่อนพี่กี้เผื่อได้
ชั่วโมงแรกเหลือเวลาอีกสามสิบเอ็ดนาทีครับสามสิบเอ็ดนาที
อืมอืมงามเลย โอ้ตัวนี้งามเลยหัวฟู โอ้ย อืมปลาตัวนี้ไซส์สวยนะคะ ปลาหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะเห็นไหม ตัวที่ แปดนะคะตัวนี้
โอ้ยหนัก อ๋อเป็นไปได้ตัวนี้
อืม นี่นะคะ ตัวที่เก้านะคะตัวนี้ ไฮเบอร์ มานะคะตัวนี้ ตัวที่สิบ
ครับ
โอ้ตัวนี้
อุ้ย อุ้ยตัวนี้
สวยเลย ตัวนี้มีลุ้นนะคะตัวที่สิบเอ็ด จอยค่ะจอย
บางว่ะ
เออไปก่อนเพราะว่าแปดเก้าเอง
จุดแปดหนึ่งครับ
ล้างท้ายอ่ะ
ศูนย์จุดแปดหนึ่งไม่ไม่ทันครับ
ระวังรถถอยมาเด้อ ด้ามสวิง ตัวนี้นะคะตัวที่สิบเอ็ดนะคะ
เป็นทางอากาศตอนนี้
ผ่าชั่วโมง
ตายแล้วมันมาเกิน
ที่สามนะคะเหลืออีกสิบนาทีนะคะ ไปก่อน ตอนนี้ บัตรอย่าลืมเด้อ โอ้โอ้โอ้ ตายตายเลยสิตาย เกือบจมน้ำแล้วนะคะเรา <laughs> มันล่างสีผ้าความแล้ว ตอนนี้โค้ชเติมหัวเชื้อแล้วนะคะ โค้ชโก้เติมหัวเชื้อแล้วนะคะตอนนี้
สอง หนึ่งหมดเวลาครับ มีปัญหาสายกี่ตัวครับ
รายงานผลหน่อยค่ะ
อ่า ครึ่งเช้านะครับ ครึ่งเช้าเราได้ไปขันนอกชั่วโมงที่สามนะครับ ได้โดยบักกี้ครับ แต่ว่านู่นครับต้องดูคนนู้นครับ โปมครับโปม
เชอะ
โปมครับ
เชอะ
ต้องเขาละ
บ่ายมาแล้วค่ะปานิน จากที่โดนสวายประมาณสามสี่ตัว ปลานินตัวแรกในบ่ายนี้นะคะ บัตรเด้อบัตร
โอ้โห เกินว่ะ
เอาไปก่อน เขาเล่นสามหาได้ล่ะ เขาไม่ได้เล่นสามศูนย์เนอะ หนึ่งเก้า
วี ไอพีบ่ายหนึ่งจุดสองห้านะครับ
แม่นปะค่ะ นั่นของเรายังหนึ่งเก้า
ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่หน้าเหนือหนึ่งจุดหนึ่งเก้านะครับ
เขาเล่นหนึ่งจุดสามห้านน
เหลือเยอะเลย
บัตรเรื่องบัตรได้อยู่ข้างถุงเหยื่อนั่นแม่นบ่
ครับชั่วโมงแรกหนึ่ง
ไปแล้วพี่กี้ สวายเข้าอีกแล้ว
หนึ่งจุดสาม
ตัวที่สามของรอบบ่ายนะคะ ตัวเมื่อกี้ เต็มเข็มปลาไซเอกไปแล้วนะคะ
ตั้งตาหนึ่งนะครับ
รอลุ้นตัวนี้นะคะ
ขึ้นเลยครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งครับ
ตัวนินเขาวิ่งอย่างนั้น
สองนาทีก่อนหมดเวลานะคะ การแข่งขันวันนี้
ดูทองหน่อยดิ
สวายทำงานอีกแล้วค่ะ ช่วงบ่ายนี้ สวายบุกนะคะ แถวนี้
กี่รักไหมกี่
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับสี่สิบวินาทีหนึ่งนาทีสี่สิบวินาที
เอา จะวิ่งโจดิ
เอาไหมเอาไหมนี่เอาไหมอันนี้ไหม เอานี่ไหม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 อ่ะขั้นนี้ไหม เอา เอาขั้นนี้ไหม
โอ้ยเฮียร้องบ่
เออ
ลงสวยอยู่ด้วย
ปล่อยวิ่งจะเคลียร์ลุก
มันเหงาเหรอเนาะ
ไปไปก่อนไปก่อน ก็เดี๋ยวค่อยวนขึ้นมาดูความหนุกของมัน
หนึ่งสองสาม ครับผม
ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ วันนี้ว่า เอ่อวันนี้เราใช้ตัวสีแดงนะครับอ่าซึ่งสีแดงอ่าไปส่งมันเยอะเนาะไปส่งเยอะแต่ว่าเราอ่าเราก็ได้อีสุกแต่ว่ามันไม่เข้าไซส์นะครับก็ก็ถือว่าตัวนี้ได้ผลดีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือสองสองตัวนี้นะครับอ่าอ่า
อืม
ครับผลงานกี้เป็นไงครับวันนี้อ่า
ปลานินวันนี้ได้มาช่องหนึ่งครับอ่าชั่วโมงสามขันชั่วโมงสามครับ
ช่องช่องไหนครับช่องช่อง ช่อง นี่นี่ครับ
อ่าสองพันสี่
สองพันสี่
ครับ
อ่าแต่สำสำหรับ พี่หลามนะครับ พี่หลามก็ได้มาอ่านี่นะครับ
ช่อง
วี ไอ พี แล้วก็กับที่สองบาไซโดนเตะนะครับ ส่วนมิโก้ยังไงนะ วัดทีเดียว
อืมขาดครับอืมขาดครับอืมขาดครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้แนะนำเป็นทีเด็ดของปลานิลเลยนะครับสองตัวนี้อ่าถ้าน้ามีเหยื่อของน้าเองอยู่แล้วนะครับ น้าสามารถเอาไปผ่าได้เลยนะครับอ่าหนึ่งกิโลต่อหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็อ่าตัวตัวนี้จะใช้สองซองต่อหนึ่งกิโล รับรองว่าได้ผลดีมาก
แต่ช่องพวกนี้เราปลานิลหมดเลยนะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ
อ่าปลานิลหมดเลยครับที่ที่ได้ช่างวันนี้
ครับ อ่านี่นะครับ
อืม
แล้วก็ฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามของเพจของเหยื่อพี่หลาม หรือว่าในคลิปของ YouTube ของพี่หลามนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่บ่อตาหางเหมือนเดิมนะครับนายเอ๋นายเอ๋
อืม
เอ้ยนายเอ๋มานี่แป๊บนึงครับนายเอ๋
มาสัมภาษณ์หน่อย
นายเอ๋เป็นเจ้าของเจ้าของของบ่อตกปลา
สวัสดีครับ บ้านตางาฟิชชิ่งครับ
บ้านตาบ้านตาบ้านตาฟิชชิ่งนะครับ เราจะมีแมตช์ใหญ่อยู่ใช่ไหมครับ
น่าจะมีครับคิดว่าจะมีครับกำลังวางแผนกันนะครับคอยติดตาม
ครับครับ อ่า อ่าแล้วก็วันนี้ขอบคุณบ่อตางานนะครับ
นู่น
ที่ให้เราทำคลิปดีแล้วก็มีปลาให้ตกเล่นกันเรื่อยๆ แมตช์เล็กๆแมตช์ใหญ่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
กินทั้งวันครับตอนนี้กินทั้งวัน
กินทั้งวันกินทั้งวัน
มาสองครั้งนี่กินทั้งวันทั้งสองครั้งเลย
ครับ อ่า
ขอบคุณมากๆครับผมครับขอบคุณอาจารย์ภูนะครับ
ครับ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 ผม ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ